ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ก็ทางเกมได้เปิดเซิร์ฟเวอร์ ห้าสองสอง แล้วนะวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอ่าตอนนี้เวลาก็อยู่ที่ เจ็ดโมงห้าสิบสอง นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ผมได้ทำการเล่นตั้งแต่ตอนตีประมาณตีห้านะทุกคนก็เริ่มเล่นนะครับ เริ่มฟาร์มนะ ก็ตอนนี้ก็มีตั๋วแดงอยู่ที่ ยี่สิบสาม ใบนะครับ แล้วก็ตั๋วม่วงอยู่ที่ สอง ใบ แล้วก็มีตั๋วเหลืองอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ใบนะครับ ก็คลิปนี้เสียงจะเปลี่ยนหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่า <laughs> ไม่สบายนะ ไม่ค่อยสบายนะทุกคน
Okay.
ก็วันนี้ก่อนที่จะไปไอ้นี่นะ ก่อนที่จะไปสุ่มนะครับ ว่าจะเกลือไหมนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ ก็เราก็มาทำการแจกโค้ดก่อนนะครับ ลองดูนะว่าจะมีโค้ดไหนที่ยังไม่หมดอายุนะครับ แน่นอนครับโค้ดล่าสุดนะวัน โอ พี เอ็ม หนึ่ง ยังใช้ได้ไหม นี่ใช้ได้นะครับ ได้ตัวแดงหนึ่งใบนะ แล้วก็ โอ พี เอ็ม สองศูนย์ สองศูนย์สองสาม นะครับ กดไป โอเค ได้หนึ่งร้อยเพชรนะ แล้วก็ยังมี เอ่อ โอ พี เอ็ม Go ยังใช้ได้ไหม โอเค ยังใช้ได้นะครับ ได้ตัวแดงมาอีกสองใบนะ แล้วก็ โอ พี เอ็ม เอ่อ ฟีฟ่า ใช่ไหม พิมพ์ พิมพ์ถูก โอเค คิดว่าจะพิมพ์ผิดแล้วนะ แล้วก็ยังมี หนึ่งสองหนึ่งสอง โอ พี เอ็ม โอเค ยัง ยังได้นะ แล้วก็ได้ตัวแดงด้วยนะ แล้วก็ยังมี X เอ่อ อะไรนะ X M A S ใช่ไหม โอ พี เอ็ม พิมพ์ถูกปะเนี่ย โอเค ก็รวมๆน่าจะประมาณนี้นะครับ โค้ดรวมๆน่าจะ ห้าหก โค้ดนะทุกคน ก็ได้ตัวแดงมาเพิ่มนะ ตอนนี้มี ยี่สิบเจ็ด ใบแล้วนะครับทุกคน แล้วทุกคนก็อาอาจจะว่าผมจะลงยาวไหมเซิร์ฟนี้ก็รอดูนะครับ อ่าว่าจะเกลือไหม ถ้าเกลือมากก็ <laughs> หนีนะครับทุกคนก็ไม่ไม่ลงนะ ก็ถ้าไม่เกลือมากก็จะเล่นเรื่อยๆนะทุกคน เพราะว่า
Okay.
อ่าคุณอันดับสิบนะครับ อ่า อาร์ พี จี เอ็น เอ็น นะครับ ก็เหมือนว่าจะมาลงเล่นในเซิร์ฟนี้เหมือนกันนะครับทุกคน ก็มาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ วันนี้ มารอดูนะครับว่าดวงจะเป็นยังไงนะ มาเริ่มที่ตัวเหลืองนะครับ สิบใบแรก จี โฟร์ ผมก็จะเล่นมา <laughs> มาผมจะเล่นนะ มา มาที่ตั๋วม่วงนะครับ มา เอาอ๋อ <laughs> ยังยังยังเรื่อยๆเกวินเหมือนเดิมอะครับอือโอเค จี โฟร์ ก็ จี โฟร์ แล้ววะ <laughs> ข้ามไปเลยนะ ตั๋วม่วง <laughs> ไม่ลุ้นนะผมอะ จริงๆ ไม่มีโอกาสที่จะได้เลย ข้ามไปเลย นั่นไง ตั๋วม่วง เราอะชอบเกลือนะ โอเคนะครับ ทุกคนก็ได้เป็น จี โฟร์ นะครับ ทุกคนนี่ จี โฟร์ โอเค จี โฟร์ ก็ จี โฟร์ นะ <laughs> ก็จะเล่น จี โฟร์ นะครับ ไม่เป็นไร เรามีบอลทองนะที่ไอ้นี่นะ เป็น damage หมู่นะ แล้วก็มีบิส โอ้โห เล่นเป็น พี วี อี เลยไหม เล่นเป็น <laughs> อีบอส เลยไหมครับ <laughs> ก็ซื้อในเกมนะครับ มาแจกนะครับ แต่อาจจะเปลี่ยนนะ อาจจะเปลี่ยนนะ ถ้าผมจะเล่น จะเล่นจริงๆ ผมก็อาจจะเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้นะ ก็รอดูนะครับทุกคน
Okay.
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ แต่ถึงผมจะ เออ ถึงผมบอกว่าผมจะเล่น ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี จี โฟร์ นะ แต่ผมก็จะมา live stream นะครับ น่าจะคลิปน่าจะ ผมน่าจะไลฟ์ก่อนลงคลิปนะ ก็มา มาดูกันได้นะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคน แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับ ว่าทุกคนได้ตัวอะไรนะในเซิร์ฟเวอร์ ห้าสองสอง นะครับ คนที่ลงนะ ส่วนผม จี โฟ จี เอ็ม รักอีกแล้ว จี เอ็ม รักอีกแล้ว ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันในไลฟ์สดนะครับ บ๊ายบายครับ